สวัสดีตอนเย็นครับผม เย็นนี้ผมทำมีดดาหญ้านะจาก เหล็กใบมีดตัดหญ้าที่เหลือใช้นะฮะเดี๋ยวทำไปให้วัดโคกตะเคียนสองด้ามนะแล้วก็ทำใช้ที่บ้านหนึ่งด้ามนะฮะ ใบตัดหญ้าเนี่ยเหล็กเป็นเหล็กสปริงนะฮะ เป็นเหล็ก ประมาณ SK5 นะมีคาร์บอนอยู่ประมาณ 0.8 0.9% เพราะฉะนั้นเหล็กพวกนี้เนี่ยจะแข็ง แต่ว่าไม่เปราะเท่าไหร่มีความเป็นสปริงอยู่นะครับผมนะฮะ เป็นกลุ่มเหล็กสปริงเหล็กเครื่องมือนะครับ เวลาจะเชื่อมยึดเนี่ยจะต้อง ถ้าใช้ลวดธรรมดาเนี่ยมันจะแตกนะผมก็เลยใช้ลวดสแตนเลสนะฮะ ใช้ลวด L308 เนี่ย มาเชื่อมนะครับผมนะฮะเฉพาะ เชื่อม ตัวเหล็กใบตัดหญ้าคือเหล็กสปริงติดกับนะฮะก้านเหล็ก กล้าคาร์บอนธรรมดาเนี่ยแล้วก็ต่อด้าม เหล็กไปอีก2 เมตรนะครับผม ปกติ การดาหญ้าเนี่ยเราจะดึงเข้าหาตัวไม่ว่าจะเป็นจอบหรือว่า เครื่องมือดาหญ้าอันนี้เนี่ยจะดันออกข้างนอกนะครับผมจะไปดันให้ดูนะผมไปเห็น ที่วัดมาแล้วผมก็เลยทำใช้แล้วก็ทำแจกลองทำดู นะครับนะ จะเห็นว่าดาหญ้าได้เร็วมากนะฮะ ทีนี้เรา มันจะมีส่วนโค้งอยู่นิดหน่อยตรงนี้นะเพื่อให้ ตัดหญ้าทีนี้ถ้าจะให้กินมากเนี่ยก็จับด้ามให้สั้นถ้าจะให้กินบางๆก็จับด้ามให้ยาวขึ้นนะทำด้ามยาว2 เมตรนะกำลังดี นะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะเอาไปถวายวัด2 อันแล้วก็ใช้ที่บ้าน1 อันนะ ก็ใช้ใบตัดหญ้าที่เหลือใช้นะทำให้เกิดประโยชน์นะ ทำมีดดาหญ้าใช้ที่บ้านแล้วก็ทำถวายวัดนะฮะ ตรงนี้จะรกหน่อยตะกี้ผมเพิ่งตัดแต่งต้นกระท้อนนะใบกระท้อนร่วง <laughs> นะครับผม นะ วันนี้มีเวลาว่างได้อยู่บ้านก็เลย ทำประโยชน์ให้กับบ้านตัวเองแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับวัดด้วยครับผม <laughs> สวัสดีครับผม